ครับ สวัสดีครับ กลับมานะครับ พบกับผมนะครับเซลเกกับอีกหนึ่งแบรนด์นะครับจาก Peera Motosports และนี่คือ Peugeot เรามาทำความรู้จักกับ Peugeot ก่อน Peugeot นะครับเป็นหนึ่งในสกูตเตอร์เหมือนกันนะครับเครื่อง 150 ซีซี ตอนนี้นะครับมีอยู่ด้วยกัน 5 สี น้ำเงินเงาแดงด้านนะครับและเป็น two-tone ขาวน้ำเงินเทาด้านนะครับแล้วก็จะเป็นขาวส้ม ทีนี้มารู้จัก กับตัวรถกันเลยกุญแจนะครับผมบอกเลยว่า Peugeot ทำมาแบบ รถยนต์เลยเห็นปุ๊บสง่างามมากนี่คือกุญแจของ Peugeot ตัวรถนะครับเป็นแนว เรโทร หรือเรียกอย่างว่า neo retro เป็นสไตล์ของฝรั่งเศสโดยแท้จริงๆแล้วต้องบอกว่ามันจะมีกลิ่นไอของความเป็นรถยนต์ของ Peugeot อยู่ ไม่ว่าจะเป็นล้อหรือ fairing นะครับหรือจุดต่างๆที่เห็นชัดๆเลยตอนนี้ จะเป็นรูปสิงห์ตัวรถฟังก์ชันนะครับเรื่องของระบบไฟ ระบบเครื่อง อันนี้เป็น New Model จริงๆเริ่มจาก ไฟนะครับ ตัวไฟเป็น LED ทั้งคันนะครับโดยเฉพาะสัญลักษณ์ด้านหน้าตัวนี้จะเป็นรูปตัว V แล้วก็ มีสิงห์อยู่ด้านบนเวลาใช้งานตัวนี้จะขึ้นเป็นไฟ LED เลย มาถึงเบาะนั่งนะครับอันนี้ผมมีเจตนาที่จะแนะนำให้เลยเนื่องจากความชัดเจนของเบาะนั่งเนี่ยมันจะมี2ส่วนชัดๆเลยจะมี ส่วนของคนซ้อนคนขับเรื่องของอ c เซสซอรี่ในตัวรถนะครับมี กล่องเติมน้ำมันที่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับความจุน้ำมัน 8.5 ลิตรบิดทางด้านซ้ายเปิดทางด้านซ้ายไว้เติมน้ำมันบิดทางด้านขวาเปิดทางด้านขวาไว้เก็บโทรศัพท์มีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้ด้วยตัวเครื่องเป็นระบบสายพานดูแลรักษาง่ายนะครับเหมือนรถเล็กรถบ้านทั่วไปอีกอย่างหนึ่งจุดเด่นเลย อันนี้คือตัวแม็ก นะครับแม็กมาในสไตล์ของรถยนต์ช่วงล้อหลังจะเป็น โปรอาร์มอาร์มเดี่ยวโช้คเดี่ยว เรื่องของระบบความปลอดภัยเป็น ABS ล้อหน้านะครับเฉพาะล้อหน้านะล้อหน้าล้อหลังจะมีขนาดเท่ากันขนาด 12 นิ้วนะครับน้ำหนักรถอยู่ที่ 129 กิโลอันนี้เป็นน้ำหนักเพียวๆนะยังไม่รวมของเหลว ผมอยากจะเชิญชวนลูกค้านะครับ ลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมดูนะครับที่ศูนย์แลมเบสตา Peugeot เซฟโมโตนะครับ พวกเรายินดีต้อนรับอยู่นะครับ เรื่องของการออกรถไม่ยากเลย ติดขัดอะไรแจ้งผมได้เลยนะครับ เรายินดีพร้อมผลักดัน พร้อมช่วยเหลือ ทำเรื่องเช้าออกรถเย็นก็ได้นะครับ วันนี้ฝากไว้ด้วยกับอีกหนึ่งแบรนด์สำหรับ Peugeot Django นะครับ ส่วนของผมขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้แล้วพบกันครับสวัสดีครับ